สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็อยู่ด้วยกัน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับ วันนี้นะประเด็นที่เราจะคุยกันสองช่วงรายการนะช่วงแรกเรื่องของ Connect the Dots นะครับที่ทางรัฐบาลนะทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งกระทรวงการคลัง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะเขาจะต้องไปดูไอ้รอยเชื่อมต่อของธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะเพราะว่ามันก็ มีส่วนที่ มีความกังวลนะก่อนหน้านี้เรื่องของทุนเทานะแล้วก็เรื่องของค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะก็เขาจะไป มีมาตรการนะครับในการพยายามที่จะฉายภาพให้เห็นว่า เส้นเงินต่างๆเนี่ยนะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนะมันจะชัดเจนมากขึ้นนะเดี๋ยวสักครู่ ช่วงแรกนะเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวจะคุยกับทางผู้อำนวยการกองนโยบายระบบการเงินและสถาบันการเงินนะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะฮะ ส่วนช่วงที่สองครับช่วงแหล่งทุนนะวันนี้ จะคุยกับทางผู้บริหารของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ เรื่องของไอ้ เอฟ ไอ ดี เอฟ นะที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยนะลดการจัดเก็บ เงินเข้า เอ่อ เอฟ ไอ ดี เอฟ นะฮะหรือว่า ทางด้านของเดี๋ยวผมนึกชื่อก่อนนะไอสถาบันไอคุ้มครองเงินฝากอะไอขออภัยขออภัยไอฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะนะไอ เรื่องของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะจาก ศูนย์จุดสี่หก นะ เอ่อมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้จะ มีผลดีนะต่อระบบเศรษฐกิจยังไงนะเม็ดเงินที่ไม่ได้เก็บเนี่ย จะมีกลไกจะไปใช้ให้ทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยไปทำอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับอันนี้เดี๋ยว เราก็ติดตามนะเพราะจริงๆเรื่องของการส่งเงินเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ย มันเคยมีการลดการจัดเก็บมาแล้วก่อนหน้านี้นะอย่างที่เคยบอกไปทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขามีมาตรการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะช่วยเหลือเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็มีการออกนโยบายพวกนี้เรื่องของการแก้หนี้ต่างๆในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับอ่ะอันนี้เป็นสองประเด็นนะที่เราจะได้คุยกันนะครับ ดูทองสักนิดนึงเอาซะหน่อย <laughs> เอ่อทองครับวันนี้มีการปรับเปลี่ยนราคาทั้งหมดสามครั้งนะเอาล่าสุดเลยแล้วกันนะทองคำแท่งครับรับซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับขายออกที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรูปพรรณครับขายออกที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Gold Spot เคลื่อนไหวอยู่ที่ ห้าพันหกสิบหก เหรียญ Gold Spot นี่พุ่งขึ้นไปเกือบ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญนะฮะ เอ่อเงินบาท สามสิบเอ็ดบาทสิบเก้า สตางค์นะครับอันนี้เป็นล่าสุดของ ราคาทองคำนะที่ขายในบ้านเราต่อหนึ่งบาททองคำนะครับ ส่วนหุ้นนะหุ้นวันนี้ก็ ขึ้นมาค่อนข้างสูงทีเดียวนะตั้งแต่เปิดตลาดมา สิบห้าจุดห้าสอง จุดนะตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดห้าเก้า จุดครับมูลค่าการซื้อขาย เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เอ่ออันดับหนึ่งเป็นปตท.บวกมาห้าสิบสตางค์นะตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่สามสิบสี่บาท True Corporation เอ่อบวกมาสิบสตางค์เคลื่อนไหวอยู่ที่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์เดลต้าบวกมาเจ็ดบาทสองร้อยบาทนะครับ เอ่อทาง Advance นะบวกมาหกบาทฮะเคลื่อนไหวอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสามบาทธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี นะบวกมาสองบาทห้าสิบสตางค์เคลื่อนไหวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับอันนี้เป็นภาพของการลงทุนทั้งทองนะแล้วก็ในส่วนของดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะที่เอามาฝากกันก่อนนะเพราะว่าเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปเนี้ย <laughs> ถามว่าเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไหมคำตอบคือเกี่ยวข้องนะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องทางการเมืองก็ตามทีแต่ว่าเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงนะอันนี้น่าสนใจมาก คือเมื่อวานนี้ทางด้านของกกต.นะคณะกรรมการการเลือกตั้งเขามีการส่ง press release นะหรือว่าข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยนะให้กับ คนที่เขาเกี่ยวข้องนะและรวมไปถึงสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ฮะเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองที่ต้องใช้เงิน ในการประกาศโฆษณาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยใช้ในการประกอบการตัดสินใจ คือพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยห้าสิบกว่าพรรคหกสิบพรรคเนี่ยนะฮะ เขาจะต้องมีหน้าที่ฮะ ว่า ทางกฎหมายเนี่ยเขากำหนด ว่าถ้าหากพรรคการเมืองไหนนะที่มีการลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็มีนโยบาย ที่ใช้ในการหาเสียงและนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ยเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของเงินต่างๆ แจกเงินประชานิยมทำโครงการ จะเป็นอะไรล่ะหวยใบเสร็จเรื่องของคนละครึ่งพลัสต่ออะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่ไอ้เศรษฐีเงินล้าน ใช่ไหมฮะ วันละเก้าคนเนี่ย พวกเนี้ย รัฐ กฎหมายเขากำหนดเลยนะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วก็กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยเขาบอกนะครับบอกว่า อย่างเงี้ยพรรคการเมืองจะต้องส่ง นโยบาย ทั้งหมดเนี่ย บอกด้วยนะที่มาของเงินจะเอาเงินจากที่ไหนจะเอาเงินจากงบประมาณเอาเงินจาก รายได้จากตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนะฮะหรือ แม้แต่ งบประมาณที่จะใช้จะใช้เท่าไหร่ในโครงการแต่ละโครงการเขาก็จะบอกตัวเลขมา สามพัน ล้าน ห้าพัน ล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยต้องบอกมาให้หมดนะแล้วก็รวมไปถึงต้องวิเคราะห์ให้ด้วย ว่าเออพองบมาเนี้ยพอเราทำหรือว่าโครงการเนี้ยที่เราทำเนี่ยนะมันมี ผลได้ผลเสียมันส่งผลกระทบต่อ ดัชนีต่างๆต่อเศรษฐกิจยังไงมันช่วยสังคมดีขึ้นยังไงนะต้องบอกให้หมดชี้แจงให้หมดแล้วเขาก็มีคณะกรรมการที่คอยตรวจดูแล้วก็มีข้อเสนอแนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าโอ้เราก็ไม่ได้ถึงขนาดที่เราจะไปอ่านทุกนโยบายถูกไหมฮะ <laughs> ใช่ไหมแล้วพรรคการเมืองลงห้าสิบกว่าพรรคเนี่ยโอ้จะไปอ่านนโยบายยังไงนะบางพรรคนี่โอ้มีเป็นสี่ห้าร้อยนโยบายนะครับใช้เงินประมาณเจ็ดแสนล้านบาทนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะบางพรรคถึงแม้ว่ามี สองสามร้อย นโยบายใช้เงินสองล้านล้านบาทนะครับบางพรรคอาจจะไม่เยอะอาสามสิบห้าสิบนโยบายใช้เงินประมาณแสนล้านสองแสนล้านนะแต่ที่สำคัญก็คือว่า เราเนี่ยในฐานะที่เป็นประชาชนในฐานะที่เราจะต้องติดตามเรื่องของการเลือกตั้งด้วยหนึ่งแล้วก็เรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับปากท้องของเราที่เป็นนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นนโยบายที่มันจะมีผลกระทบกับเราโดยตรง ถูกไหม รถไฟยี่รถไฟฟ้ายี่สิบบาทรถเมล์สิบบาทอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้นะมันเกี่ยวกับเราหมดเลย ถามว่าดูได้ที่ไหนอันนี้ล่าสุดฮะ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะเขาบอกว่านโยบายที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ นโยบายดังกล่าวเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการตรวจสอบนโยบายที่ต้องใช้เงิน ของพรรคการเมือง ที่ใช้ในการประกาศโฆษณา แล้วก็คณะกรรมการเลือกตั้งคืออยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่แต่เบื้องต้นนี่อันนี้สำคัญเบื้องต้นถ้าอยากอยากจะรู้นะอยากจะทราบข้อมูล ว่าเขาใช้นโยบายอะไรบ้างทำนโยบายแบบไหนยังไงใช้เงินเท่าไหร่นะฮะ ทางกกต.เขาบอกสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของกกต.นะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นี่แหละนะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปนะหรือบางคนอาจจะมี คิว อาร์ code นะเขาก็กด คิว อาร์ code เข้าไปปุ๊บมันลิงก์เข้าไปเลย นะแยกเป็นพรรคเลยนะผมเห็นละผมเข้าไปดูละแยกเป็นพรรคเลยพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่มีกี่นโยบายใช้เงินเท่าไหร่พรรค ประชาชนเท่าไหร่พรรคพลังประชารัฐพรรคไทยก้าวหน้า พรรคภูมิใจไทยพรรค อะไรล่ะพรรคของทางเลือกใหม่ล่ะ <laughs> ของเต้อะ <laughs> ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะจะไป ดวงจันทร์จะไปดาวอังคารจะไปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยก็ไปดูว่าเขาใช้เงินยังไงนะอันนี้ก็แนะนำเพราะมันเกี่ยวเรื่องปากท้องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับนโยบายที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเกี่ยวข้อง กับทิศทางในการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจถ้าหากได้ พรรคการเมืองได้นักการเมืองได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งต่อไปเขามีหน้าที่สำคัญพอเข้ามาในสภาเสร็จเขาต้องมาเลือกนายกรัฐมนตรี เลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จต้องมาเลือกรัฐมนตรีต่อ ถูกไหมฮะเลือกรัฐมนตรีเสร็จเนี่ยแหละคนที่จะมาบริหารประเทศอันนี้เราจะเห็นภาพชัดขึ้นเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกลองดูอันนี้เป็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่ใช้งบประมาณนะอันนี้อาจจะช่วยคุณผู้ฟังบางท่านนะในการตัดสินใจได้นะครับธนาคารออมสินครับเขาชวนลุ้นรวยเงินล้านกับสลากออมสินเศรษฐีคนใหม่อาจเป็นคุณครับแค่ฝากสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีก็ลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาท อันนี้ได้ทุกเดือนนะฮะนานสิบสองเดือนนะ ราคาหนึ่งร้อยบาทต่อหน่วยครับฝากครบหนึ่งปีรับดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วยนะหรือว่ายี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะฝากเท่าไหร่ก็ตามทีนี่ธนาคารออมสินเขาย้ำมาเลยบอกว่าเงินต้นอยู่ครบนะครับทุกบาททุกสตางค์นะแล้วก็สำหรับบุคคลธรรมดาอันนี้รับดอกเบี้ยแล้วก็เงินรางวัลเต็มๆนะฮะไม่เสียภาษีแต่ถ้าหากถอนก่อนครบหกเดือนอันนี้เขาจะมีหักส่วนลดนะครับตามอัตราที่ธนาคารกำหนดนะครับสามารถฝากได้ทั้งแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะฮะฝากได้เลยครับที่ แอป ไมโม นะครับแล้วก็ไปแวะถามที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับ วันนี้สำหรับรายการนะมอบเป็นกล่องแก้วนะฮะสำหรับบรรจุอาหารจากทางธนาคารออมสินพร้อมกับเสื้อยืดที่ระลึกจากรายการจำนวนหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับตอบคำถามใน Facebook Live ครับวันนี้นะข้อมูลก็คือว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยเขานำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะปีแรกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนับสนุนค่าจดจำนองสูงสุด สองแสน บาทนะฮะยื่นกู้ได้จนถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำถามก็คือที่ธนาคารออมสินครับเขานำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยปีแรกเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสนับสนุนค่าจดจำนองสูงสุดเท่าไหร่ไปตอบคำถามกัน ใน Facebook Live นะครับผู้โชคดีเมื่อวานนี้คุณสกุณานะจากกรุงเทพมหานครก็แสดงความยินดีด้วยนะครับช่วงแรกของรายการครับจะมาดูเรื่องของ Connect the Dot นะฮะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยทางกระทรวงการคลังทางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเขาจะมีนโยบายในการจะไปตรวจสอบเส้นเงินที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมทางการเงินไม่ว่าจะเป็นทุนเทาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งอะไรพวกอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะมีแนวทางในการทำอย่างไรกันบ้างนะเดี๋ยวคุยกับทางผู้อำนวยการกองนโยบายระบบการเงินและสถาบันการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับทางผอ.สุขุมาล ลัดพลีนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพงศ์ค่ะ
ครับผอ.ผมรบกวนถามเรื่องของไอ้ Connect the Dot หน่อยจริงๆอันนี้มันเป็นยังไงฮะมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมอยู่ๆถึงมาพูดเรื่องนี้ทำไมเออมันเป็นเรื่องของทุนเทาที่เรากลัวเรื่องของอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้เหรอเราถึงต้องต้องมารวบรวมแล้วก็ดูไอ้เส้นเงินต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็คงขอนำเรียนที่มาที่ไปก่อนนะคะ ก็ ก็เป็นคล้ายๆกับที่ท่านณัฐพงศ์ เอ่อ กล่าวไปนะคะ ว่า เอ่อ ทางรัฐบาลเนี่ยค่ะ เห็นว่า เอ่อ มีปัญหาทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือการฟอกเงินเนี่ย ผ่านช่องทาง เอ่อ การเงินค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะคะ ตามข่าวที่เราเจอเนาะ แล้วก็ระบบนิเวศทางการเงินของไทยเนี่ย เราก็พบว่า เอ่อ ยังมีช่องโหว่ช่องว่างในการกำกับดูแลนะคะ เอ่อ ในมุมหลายๆมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดเก็บข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลในการดำเนินธุรกรรมนะคะ ผ่านตัวกลาง รวมถึงการขาดระบบการเชื่อมโยงข้อมูลธุรกรรมทางการเงินนะคะ
อืม
อ่า ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็น เป็นที่มา แล้ว แล้วก็ทำให้เกิดการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีในระบบการเงิน เกิดความเสียหายต่อประชาชนเศรษฐกิจภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่มาค่ะ
ครับแสดงว่าคือที่มาเอ๊ะแต่แต่แต่ผมเคยได้ยินอย่างนี้ท่านท่านผออันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงคืออย่างของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็จะมีหน่วยงานกลางใช่ไหมที่ที่ที่เขาเคยตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอะไรพวกนี้แล้วเขาก็ไปหาได้ไอ้ทุนไอ้ม้าสีเทาม้าสีดำม้าสีน้ำตาลอะไรพวกอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าอันนี้มันลักษณะคล้ายๆกันอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสักสองปีที่แล้วนะคะ ที่ว่า เอ่อ มีการ เอ่อ ออก เขาเรียกเป็น เป็น เป็นกฎหมายนะ ฉบับหนึ่งนะคะก็คือมาจากการบัญชีม้า
ครับ
ซึ่งจัดการไปได้เยอะแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันทำให้ คือเคยได้หารือกับทางตำรวจนะคะ ก็คือคดีทางด้านบัญชีม้าเนี่ย ตอนนี้ก็ ก็น้อยลงแล้วแหละ แต่เขาก็ไปมีออกไปทางอื่นอีก <laughs> นะคะ
อ่าอ่า ครับ
ก็เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวดิฉันให้เป็นข้อมูลเพิ่มแล้วกันนะคะ ว่าจากที่เกริ่นเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
ก็คือทาง ทางท่านรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้นะคะ โดยยกให้เป็น national agenda เลยนะคะ
อืม
วาระแห่งชาตินะคะ ก็ท่านนายกก็ตั้งคณะกรรมการนะคะ ชื่อคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
อืม
ขึ้นมาท่านเป็นประธานเอง เสร็จแล้วท่าน ท่านตั้งอีกสี่คณะอนุย่อยค่ะ เรียกอนุกรรมการด้านปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ด้านป้องกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ นี้ในส่วนที่เกี่ยวกับกับทางกระทรวงการคลังทางแบงก์ชาตินะคะ ชื่อคณะอนุกรรมการเชื่อมโยงข้อมูล
ครับ
ทางการเงินนะคะ ที่ดิฉันได้ ได้ ได้หยิบยกไปเมื่อสักครู่ว่า ว่าเอยเรามีปัญหาเรื่องการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานกัน
อืม
นะคะ อ่า คณะนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมาประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ
ครับ
เอ่อ มีท่านรองนายกรัฐมนตรีคลังท่านเอกนิติเป็นประธานนะคะ เรามี เรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมเยอะแยะมากเลยนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ ท่านรัฐมนตรีดิจิทัลนะคะ เอ่อ มีท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ ท่านเลขากลตนะคะ มีท่านอธิบดีสรรพากร อธิบดีกรมศุลนะคะ
ครับ
เอ่อ มี เอ่อ สมาคมธนาคารไทยค่ะ มีสมาคมธนาคารรัฐนะคะ แล้วก็มี เอ็น ซี บี นะคะ เข้ามา ทีนี้สสคเข้าไปเกี่ยวยังไงก็คือเราเป็นเลขาร่วมค่ะ
ครับ
ท่านผู้อำนวยการสสคเนี่ยเป็นเลขาร่วมกับท่าน ทางผู้แทนของกลต.กับผู้แทนของแบงก์ชาตินะคะ คือมีสามเลขาร่วมกัน
ครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ
ก็ก็สิ่งที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็
อืมอืม
ค่ะ ที่ได้ทำมาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ครับคือผมจะถามท่านผออย่างนี้ว่าคือลักษณะเนี่ยลักษณะของการทำและการหาข้อมูลเนี่ยไอ้ที่หน่วยงานเชื่อมโยงอย่างเงี้ยที่ที่มันคล้ายๆกับไอ้ไอ้ของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขาเชื่อมข้อมูลดูเส้นเงินได้อันนี้เราจะทำคล้ายๆกันใช่ไหมแล้วแต่ว่ามันเป็นระดับที่มันเป็นระดับประเทศระดับที่มันมีการซื้อขายอาจจะเป็นเอ่อเรื่องของการโอนเงินจำนวนมากเรื่องของการซื้อขายทองที่มันไม่มีที่มาที่ไปต้องชี้แจงไอ้แหล่งที่มาที่ไปอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้ชุดเนี้ยไอ้ไอ้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Connect the Dot เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ Connect the Dot ก็คือ dot ก็คือหน่วยงานอะนะคะ Connect the Dot เอ่อเดี๋ยวฉันเรียนอย่างนี้ดีกว่าว่าเอ่อเมื่อสักครู่ที่ว่ามีคณะอนุขึ้นมานะคะ
อ่า
แนวทางดำเนินการของเราเนี่ยก็คือเราต้องมีสามอย่างค่ะ
ครับ
คือเราต้องมีฐานข้อมูลที่ครบถ้วนและมีคุณภาพนะคะนะคะอ่าเราต้องมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ แล้วเราก็ต้องเอานำข้อมูลนั้นมาใช้ในการป้องกันปราบปราม ทีนี้เมื่อสักครู่เนี้ยที่พูดถึง Connect the Dot เนี่ยก็คือเป็นการเรียกให้เข้าใจง่ายๆนะคะ Connect the Dot ก็คือเอ่อเรามาดูกันค่ะหน่วยงานภาครัฐเอกชนสมาคมธนาคารไทยมาดูว่าสิ่งที่เราต้องการข้อมูลนั้นนะคะมันมีอยู่สามตัวค่ะ
อืม
อันแรกนี้เขาเรียกโปรไฟล์
ครับ
ข้อมูลด้านตัวตนของผู้ดำเนินธุรกรรมนะคะ
อืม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 
โปรไฟล์หมายความว่าชื่อสกุลอายุอาชีพนะคะโดยประมาณนะคะตัวที่สองคือข้อมูลพฤติกรรมในการดำเนินธุรกรรม
ครับ
นะคะ behavior ตัวที่สามคือข้อมูลกระแสการดำเนินธุรกรรมขาเข้าขาออกดิฉันยกตัวอย่างเช่นนายกเป็นลูกค้าเปิดบัญชีธนาคาร A นะคะเนาะโปรไฟล์ของเขานายกมีธนาคารรู้ว่านายกมีอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่นะคะมีพฤติกรรมชอบชอบมาเอ่อมีการโอนเงินจ่ายค่าสาธารณูปโภคเป็นประจำมีการเบิกเงินจ่ายค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยเขาเรียกพฤติกรรมอ่าแล้วก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับการโอนเงินเข้าออกอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลค่อนข้างครบถ้วน
ครับ
ซึ่งซึ่งข้อมูลของธนาคารเนี่ยก็คือกำกับโดยแบงก์ชาติ
อืม
นะคะอ่าอันเนี้ยแต่แต่ในส่วนของธุรกรรมตัวกลางการเงินอื่นๆเนี่ยเช่น digital asset หรือทองคำเนี่ยเออเราอาจจะยังไม่มีครบทั้งสามตัวคือ
อืมอืม
Profile Behavior และ Inflow Outflow
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่มาร่วมหารือในในคณะอนุเนี่ยก็ต้องกลับไปดูค่ะกลับไปปรับปรุงหลักเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆเพื่อจะเก็บข้อมูลเหล่านี้เออเพื่อให้มันมีข้อมูลที่มากขึ้น
ครับ
อ่า ค่ะ
แล้ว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 มันจะเห็นภาพยังไงฮะว่าเอาละเรารู้แล้วว่าเอ่อไอ้ไอ้เส้นเงินเนี่ยเส้นเงินเนี่ยที่ที่ที่ท่านผออธิบายเนี่ยอันนี้มันเห็นภาพชัด นะฮะว่าโอเคธนาคารเขามีถูกไหมฮะมีทั้งสามอย่างที่ท่านผอพูดถึงนะ
ค่ะ อืม
เอ่อทองคำทองคำนี่ก็เห็นทางธปทธนาคารแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเขาคงจะไปออกระเบียบเรื่องของการที่จะดูแลค่าเงินบาทเรื่องของพฤติกรรมของคนที่ซื้อผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์อันนี้ก็อาจจะช่วยไอ้สามอันเนี้ยได้ถูกไหมทั้ง Profile Behavior แล้วก็ Info Outflow ของของทองคำถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็ก็ล่าสุดนะคะ เอ่อ เอ่อ เรื่องทองคำเนี่ย ทางแบงก์ชาติก็มีความคืบหน้าทำงานกับเราใกล้ชิดนะคะก็เอ่อออกเป็นประกาศเจ้าพนักงานนะคะ
อืม
ก็คือ เข้าใจง่ายๆก็คือเขาจะให้อ่าร้านค้าทองนะคะ รายงานธุรกรรมที่ทำเป็นค้าทองออนไลน์ในรูปเงินบาท
ครับ ครับ
ทำไมถึงเป็นออนไลน์ เพราะว่าการค้าทองเนี่ยนะคะ สัดส่วนที่เป็นออนไลน์เนี่ย ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะของตลาด
ครับ อืม
ในส่วนที่คนที่เดินไปซื้อทองที่ที่ที่ร้านทองเลยนะคะ ที่เขาเรียก physical อะค่ะ
ครับ
อันนี้มีอยู่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติก็เลยจะเข้าไปไปดูตรงจุดนี้นะคะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งแบงก์ชาติเนี่ยได้มีการทำ hearing แล้ว แล้วก็หารือกับสมาคมร้านทองคำนะคะ
ครับ
คือมีการสื่อสารมาโดยตลอดนะคะ ก็คือมีการเตรียมพร้อมเอ่อทีนี้เนี่ย volume อาจจะดู volume ที่เป็น trade ขนาดใหญ่ๆมากๆนะคะ คงไม่ไปกระทบ นักลงทุนรายย่อยทั้งหลายหรอกค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เราจะทำให้ได้
ครับ
เอ่อ profile behavior แล้วก็เอ่อเงินเข้าออกนะคะ ก็เป็นความพยายามอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งได้มีการออกประกาศออกมาแล้วด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ของไอ้ digital asset นี่ก็ให้กลตเป็นคนดูใช่ไหมและเราก็จะเอาทั้งสามส่วนอันเนี้ยคนกลางเนี่ยเจ้าภาพตรงกลางนี่คือใครอะ
ใช่ค่ะ เจ้าภาพตรงกลางนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ คือคืออย่างนี้ก่อนนะคะ ขอเรียนว่าคณะอนุเนี่ยเราเราทำเป็นข้อเสนอแนะ ต่อคณะใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันขอพูดไปถึงเรื่อง Data Bureau ที่ที่เป็น หัวข้อด้วยนะคะว่า
ครับครับ
Data Bureau เนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยต้องการอยากจะให้มันมีขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการที่ว่าเอา Data มารวมศูนย์อยู่ในที่เดียวนะคะ แต่จะเป็นการที่ให้ ส่งข้อมูลมาจาก Data Hub Data Hub นี้ก็น่าจะเป็นหน่วยงานกำกับ เช่นแบงก์ชาติกลต นะคะ โดยมีข้อมูลมาจาก Data Collector ซึ่งก็จะเป็นพวกธนาคารผู้ประกอบการ Digital Asset นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มีเรามีตัวอย่างของของแบงก์ชาติที่ทำของ Central Fraud Registry เคยได้ยินไหมคะ
ครับ
อ่า ที่จับบัญชีม้านะคะ
อืมอืมเข้าเข้าใจเพื่อนเพื่อนผมเพื่อนผมเขาก็อยู่ในนั้นแหละฮะผมพอพอพอทราบรายละเอียด
อ่าอ่า อ่า เรา
ครับ
เรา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 จะดูโมเดลของที่แบงก์ชาติทำงานกับสมาคมที่มี Central Fraud Registry เนี่ยค่ะ
ครับ
เอาโมเดลเนี่ยค่ะไปทำกับตรงที่เป็นตัวกลางการเงินที่เป็น Digital Asset
อืม
ที่เป็นทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาทำนะคะ แต่ตอนนี้เราได้แนวแนว concept อันนี้แล้ว แล้วก็เป็นที่ตกลงร่วมกันแล้วด้วยค่ะ
อ่าก็แสดงว่าไอ้ Data Bureau คือแต่แต่ว่ายังเราเรายังไม่มีเจ้าภาพใช่ไหมถ้าถ้าถ้าผมถามแบบนี้ถูกต้องไหมหรือว่าเราจะให้คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทางสมาคมของของธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจะมีไอ้คนที่เขาทำตรงกลาง
อ่า
ที่เมื่อกี้ที่ท่านผอพูดถึงนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าส่วนอันเนี้ยของคณะกรรมการชุด Connect the Dots เนี่ยที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานหรือว่าให้ทางอนุกรรมการ สามสี่ ชุดเนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเจ้าภาพเรื่องของข้อมูลที่มารวมที่ศูนย์เนี่ยฮะ
คือตอนนี้เป็นเป็นเป็นข้อข้อเสนอแนะมาจากคณะอนุนะคะว่าว่าในรูปของ Data Bureau เนี่ยเอ่อมันมันจะมามีการเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมีประสิทธิภาพนะคะ
อ่า ครับ
ก็เอ่อในส่วนอันนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็หารือกับสมาคมธนาคารไทยแล้วก็บริษัท เอ็น ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะคะผมต้องขอณ ณ ณ ช่วงนี้คืออยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะคะ
ครับผม
ต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อน
ครับผมได้ครับได้ครับผอสุดท้ายครับผอไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดที่เรา
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะยกระดับไอ้การสอดส่องดูแลไอ้อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นตาสับปะรดนะมองได้หมดเลยนะมองธุรกรรมทองได้มองธุรกรรมเรื่องของเงินตราที่มีการโอนเข้าโอนออกได้มอง digital asset ได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนคนไทยประชาชนทั่วไปยังไงฮะ
โอ้อันนี้อันนี้แน่นอนค่ะอย่างแรกนะคะต้องขอพูดถึงเรื่องหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานกำกับก่อนนะคะทุกคนก็จะมีการยกระดับการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเอ่อใช้มาตรฐานสากลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตรวจจับ ตรวจจับได้ดีขึ้นนะคะกลุ่มที่ พวกฟอกเงินอะไรทั้งหลายก็จะก็จะต้องลดลงอยู่แล้วนะคะ
อืม
ผู้ที่ได้รับประโยชน์ต่อมานะคะแน่นอนเลยก็คือทั้งประชาชนและภาคธุรกิจนะคะก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยต่อทรัพย์สินของตัวเองนะคะ
อืม
แล้วก็เชื่อมั่นในระบบการเงินของไทยนะคะเพราะว่าเราก็จะมีการยกระดับการกำกับดูแลแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะแล้วก็ในที่สำคัญอีกอันก็คือมุมมองจากต่างชาติด้วยนะคะก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยทำงาน มีความโปร่งใสเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแล พวกธุรกรรมทางการเงินที่มีความสุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะคะ
อืม
ดิฉันคิดว่าได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าฟังอย่างนี้สุดท้ายก็คือว่าเราคล้ายๆกับว่าเอ่อถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยมันจะดูแล้วป้องกันได้ว่าไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันมาจากที่ไหนยังไงถูกไหมฮะว่ากลุ่มไหนเป็นคนทำแล้วเราก็มีการทั้งป้องปรามแล้วก็ปราบปรามป้องกันอะไรต่างๆไปในตัวด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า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 
ค่ะ ถูกต้องค่ะท่าน
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอมากครับที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังครับขอบพระคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการกองนโยบายระบบการเงินและสถาบันการเงินของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะท่านผอสุขุมาล ลัดพลีนะครับ มาคุยให้ฟังนะเรื่องของแนวคิดไอ้ Connect the Dots นะฮะซึ่งเป็น ส่วนสำคัญนะในการเป็นเครื่องมือผมต้องใช้ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะในการป้องกันแล้วก็ป้องปรามเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะอันนี้จะทำให้มีเครื่องไม้เครื่องมือนะทางภาครัฐก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการไปดูนะเส้นเงินต่างๆแล้วก็นอกเหนือจากนี้มันไม่ใช่แค่เส้นเงินอย่างเดียวธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะที่ที่นอกจากการโอนเงินสดเข้าบัญชีออกบัญชีเอ๊ะทำไมมันผิดปกตินะเอ๊ะมันมีธุรกรรมที่อยู่ๆคนนี้ไม่ได้ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรแต่ซื้อขายทองเป็นว่าเล่นเลยนะบอกซื้อซื้อไปทีไม่ใช่เล็กๆนะซื้อใหญ่ด้วยแล้วก็เอาออกไปข้างนอกยังไงนะหรือแม้แต่นะ digital asset ที่เราพูดกันถึงเนี่ยคริปโตเคอเรนซีอันเนี้ย เขาจะมี หน่วยงานตรงนี้แหละฮะไอ้ Connect the Dots เนี่ยนะเขาจะไปเชื่อมโยงไอ้สามกลุ่มสี่กลุ่มพวกเนี้ยเขาบอกเอาหมดเลยดูแล้วก็จะมาดูเส้นต่างๆที่มันมีความเชื่อมโยงนะเอาไว้สำหรับการป้องกันนะอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วถ้าเขาหาเจอมันก็สามารถไปปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลนะกำลังที่จะเร่งเครื่องนะในการช่วยพี่น้องประชาชนนะจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะสแกมเมอร์นี่แหละฮะปีหนึ่งนะเราเสียเงินเสียทองเนี่ยนะหรือว่าสูญเสียทรัพย์สินเนี่ยนะจากไอ้กลุ่มแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย นะรวมไปถึงพนันออนไลน์เนี่ยเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะครับอันนี้ต้องต้องต้องติดตามดีๆนะมาตรการต่างๆก็ต้องใช้อย่างเข้มข้นนะแล้วก็คงต้องยกระดับเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตาม ช่วงแหล่งทุนนะฮะวันนี้จะคุยกับทางผู้บริหารงานวิจัยของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะเรื่องของแบงก์ชาติที่ ลดการจัดเก็บเข้า เอฟ ไอ ดี เอฟ นะของทางธนาคารพาณิชย์นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ